แก่นธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า เป็นคนดี ความดีไม่มีวันจืดจาง อยู่ในที่มืดมิดก็สว่าง อยู่ในที่ร้างก็เด่น อยู่ในกลางแดดร้อนก็เย็น อยู่ในที่ไม่มีใครเห็นก็ยังเป็นคนดี ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ถือว่าได้มีโอกาส มาทักทายพูดคุยกัน ทุกๆวันนะครับ ก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลัก ที่มีความรัก มีความศรัทธาต่อบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ บารมีธรรมเพื่อสืบทอดต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ เอาละนะครับ ในวันนี้ก็ขออนุญาตนำมีด หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ความยาว 11 นิ้วรวมด้ามและฝักนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ 8 นิ้วรวมด้ามและฝักนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีด เก่ายุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งและก็ของหลวงพ่อเดิม นะครับ เพราะว่าหลวงพ่อรุ่งกับหลวงพ่อเดิมก็ ถือว่าเป็น สองพระเกจิในตำนานที่ พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ ก็ จะรู้หรือว่าทราบกันดี นะครับด้วยบุญบารมีของท่านนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้มีโอกาสไปสร้าง วัดวาอารามต่างๆนะครับ ในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงก็ ประมาณ 30 กว่าวัดนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลย ท่านก็จะจาริก ไปทั่วนะครับ ถือว่าเป็น พระอริยสงฆ์ ที่มีความเมตตามากๆนะครับ แล้วก็เป็น พระนักพัฒนาด้วยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อรุ่งท่านก็เป็น ลูกพี่ลูกน้องกัน นะครับ เพราะว่า มารดาของท่านก็เป็นพี่น้องกัน นะครับ เพราะนั้นในวันนี้ก็ จึงได้มีโอกาสนำมีดแพ็คคู่มาให้ พี่น้องได้ชมได้ดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับผมแล้วก็ด้วยแก่นแท้ของหัวใจนะครับ ก็ ขอมอบความจริงใจความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมานะครับ ให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ก็จะนำ มีดในตำนานหรือว่าวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ที่พบเจอได้น้อย มารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวก็ จะให้พี่น้องได้ชมกันเลยดีกว่านะครับ นะครับ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นะครับ ขออนุญาตซูมเลยพี่น้องก็จะได้เห็นกันอย่างชัดเจน นะครับเนี่ย มีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ส่วนมากก็จะรัดด้วยโลหะปินโตนะครับ มีการ เล่นลายนะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสกันนะครับ นี่แหละก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งมากๆนะครับ ไม้ก็มีความแข็งแรง มีความแห้งนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็รัดด้วยหวายโบราณ นะครับ ฝักมีดก็ถือว่าได้นำไปรัดหวายใหม่นะครับ เพราะว่า แม้รัดเดิมก็ ชำรุดตามกาลเวลานะครับ ก็เหลือข้อเดียวตรงนี้ นะครับ ที่เป็นโลหะ นะครับ แล้วก็ได้นำไปวัดหวายใหม่นะครับ เพื่อ รักษาสภาพความแข็งแรงความสมบูรณ์ของฝัก ให้ได้อย่างยาวนานนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับนี่เดิมๆทุกอย่างเลย นะครับ นี่แหละก็ถือว่าเป็น ภายนอกของมีดนะครับ ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาชม ได้เข้ามาสัมผัสดูนะครับ ความแห้งของไม้ ก็ถือว่าธรรมชาติมากๆนะครับ ส่วนใบมีดก็เป็นโลหะที่มีความแข็งแรง นะครับ โดยเฉพาะโลหะ ที่นำมาตีมีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ถือว่าเป็นโลหะที่ ดีแข็งแรงนะครับ เป็น ดีบุกโบราณนะครับ การเล่นลายมีด เขาเรียกว่า เล็บจิกเล็บคว่ำเล็บหงายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ศิลปะก็เป็น ช่างทางวัดนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อรุ่งท่านก็มี โรงตีมีด ที่วัดหนองศรีนวล ของท่านเองนะครับเนี่ย โคนมีดนะครับ เป็น เสมาเปลวเพลิงคล้ายๆกับ ใบโพเต็มใบนะครับแต่เป็นเสมาเปลวเพลิงนะครับ นี่ กนกช่อฟ้านะครับมีความสวยงาม สันมีดมีความหนานะครับแล้วก็ มีตะกรุด3ดอกด้วยกัน นะครับถือว่า เป็น ตะกรุดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเป็นตะกรุดมหาสะท้อน ตัด สันมีดนะครับเนี่ย เห็นชัดเจนเลย นะครับนี่แหละถือว่า มีดเก่าโบราณดูง่ายมากๆนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเล่มนี้ก็เป็นมีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ ทุกท่านได้ชมมีดของหลวงพ่อเดิม นะครับหลวงพ่อเดิมก็เช่นกันความเก่า ความแห้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีด ที่เก็บแบบบ้านๆทั้งสองเล่มเลยนะครับ เนี่ยความแห้งคราบไข่ต่างๆดูง่ายนะครับ สวยงาม ฝักไม้มีความแข็งแรงไม้มีความเบานะครับ รัดด้วยหวายโบราณเช่นกันนะครับ โลหะก็เดิมๆนะครับ เนี่ยคราบไข่ต่างๆเขาเรียกว่า ธรรมชาตินะครับที่สร้างขึ้นมา ก็ต้องใช้ระยะเวลา หลายๆปีนะครับกว่าจะได้ประมาณนี้นี่ชัดเจนมากๆนะครับโลหะ มีความสมบูรณ์คราบไข่ต่างๆดูง่าย นะครับ ด้ามก็เป็นไม้ที่มีความแข็งแรงเหมือนกันนะครับเป็นด้ามตัด นะครับก็นำมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับ ช่วง นี้ก็ขอสลับมาเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้นะครับพี่น้องก็จะได้ พิจารณาเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับเนี่ย เสมาใบโพ ครึ่งใบนะครับ ศิลปะการตีมีดของช่างสอนนะครับเนี่ย ถือว่าปราณีตมากๆสวยงามนะครับ ล่องเลือดเป็นคลื่นลึกๆนะครับ เดิมๆทุกอย่าง ใบมีดเหล็กเป็นเหล็กดำนะครับ สนิมก็ กินยากนะครับที่เรามองเห็นนี่ก็ถือว่า คาบไข่ความเป็นธรรมชาตินะครับ ชัดเจนมากๆเลย นะครับก็เหมาะที่เราจะ พกพาสะดวกนะครับลักษณะมีดอย่างนี้ จะง่ายมากๆเลยในการ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ นี่แหละด้วยบารมีธรรมของครูบาอาจารย์นะครับ อย่างน้อยก็ถือว่าได้มีโอกาสมาพูดมาทักทายกัน นะครับถือว่าเป็นหน้าที่หลัก ที่จะนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มารีวิว ให้พี่น้องได้ชมได้ดูกัน ได้พิจารณากันทุกๆวันนะครับ ก็ลองพิจารณาตัดสินใจดูนะครับ ถ้าว่าใช่ ยังไงก็นะครับอยู่ที่การตัดสินใจของ ทุกท่านนะครับ ผมก็ถือว่า มีหน้าที่ที่จะนำมา ให้ทุกท่านได้ดูได้พิจารณากันนะครับเปรียบเทียบธรรมชาติความเก่าของมีด แต่ละของครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อรุ่งนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ก็จะรู้จักกันดี นะครับ หลวงพ่อเดิมเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว หลวงพ่อรุ่งก็เทพเจ้า แห่งอำเภอตาคีเช่นกันนะครับถือว่า โด่งดังและศักดิ์สิทธิ์ไม่ต่างกัน นะครับ ใครที่ กำลังเงินไม่ถึงด้ามงาฝักงามีดของหลวงพ่อเดิม ก็สามารถที่จะมามองด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งได้นะครับ นะครับนี่แหละก็ นำมาเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ประมาณ10นาที ทุกๆคลิปวิดีโอนะครับก็ไม่เกินนี้ ผมก็พยายามปรับ แก้ไขเวลานะครับก็เข้าใจพี่น้องทุกท่านเพราะว่าบางทีบางท่านก็ต้อง ทำมาเลี้ยงชีพนะครับชีวิตต้องดิ้นรนเพื่อครอบครัว <laughs> นะครับก็เข้าใจ นะครับเอาละช่วงนี้นะครับ ฝนฟ้าอากาศก็ถือว่า ปีนี้น้ำดีนะครับฝน ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับยังไงก็ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ เพราะว่า ฝนตก อากาศก็ ร้อนบ้างเย็นบ้างนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเอาล่ะก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ